สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ หลังจากที่อิหลายุกิขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ แฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ได้มอบกล่องสุ่มให้น้องนะคะสามพี่น้องนะคะเต้าสามพี่น้องพากันแกะกล่องสุ่มเมามันเลยนะคะ สนุกสนานมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะกล่องสุ่มนะคะ ถูกใจอิหลายุกิมากเลยค่ะ มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ โดนใจน้องมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องยูกิได้อะไรจากกล่องสุ่มจากแฟนคลับบ้างนะคะ กระตาถูกใจลูกสาวคนเก่งมากๆเลยนะคะ ห้อยเต็มกระเป๋าข้างหลังแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นกระเป๋าตุ๊กตาไปเรียบร้อยแล้ว และวันนี้นะคะ ลูกสาวคนเก่งน้องยูกิก็มีคอนเสิร์ตนะคะ ที่บริษัทโรงแรมดีวาน่าจังหวัดกระบี่ค่ะ น่าจะมีไลฟ์สดจากทางเพจให้ได้ชมค่ะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามทางเพจนะคะ และในวันที่ สิบสาม นะคะ ลูกสาวคนเก่งก็มีงานที่ อิมพีเรียลสำโรงสมุทรปราการค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ส่งกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้ลูกสาวคนเก่งด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีจากเพจของพี่หยกนะคะ และขอบคุณข้อมูลดีๆจากค่ายไหทองคำด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ